สวัสดีครับ จากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม มาอีกแล้วครับตัว ของออนไลน์นะครับผม สั่งมาอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็น การ์ดจอนะครับผมสั่งมาสำรองนะครับผม สั่งมาไว้ใช้งานนะครับเพราะว่า ราคาไม่ได้แพงมากนะครับผม1,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 1,100 นะครับผม ครับประมาณ 1,100 นะครับผมราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมนี่ครับ ร้านเดิมครับร้านนี้เคยสั่งมาแล้วรอบนึงนะครับผม เขาแพ็คมาเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้เป็นใบที่2ของร้านนี้นะครับ แพ็ค มาถือว่าอย่างดีเลยนะครับ ไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่าครับโอ้เหมือนกันนะครับผม เหมือนกันเป๊ะนะครับผม อ๋อเหมือนกันกับตัวก่อนเลยนะครับแต่ วันนี้เราได้ตัวนี้มานะครับนี่ แต่ตัวนี้รู้สึกจะใหม่กว่านะครับ โอ้ตัวนี้ใหม่เลยครับนี่ครับ เหมือนแบบ ลายตัวนี้ยังแบบกิ๊กๆเลยนะครับผมนี่ครับตัวนี้ได้ใหม่ครับ แต่เพียงแต่ว่าตรงพัดลมเนี่ยตรงนี้เฉยๆนะครับเป็นสีแดงๆออกทองๆนะครับผม นี่ครับ8 พินเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ใหม่มากครับ ใหม่จริงครับยังอยู่ ยังมีทุกอย่างครบเลยนะครับนี่ติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้ไม่เหลืองเหมือนตัวก่อนนะครับผม อีกตัวหนึ่งจะออกเหลืองๆนะครับผม นี่ครับ สวยครับเดี๋ยวเราจะมาต่อคู่กับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ผม ลงคลิปไปแล้วนะครับเป็นบอร์ด test นะครับผม นี่ครับ บอร์ด test ตัวนี้เราก็ไม่ยากนะครับเราจะประกอบแบบนี้เลยนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ เลื่อนซ็อกเก็ตตัวนี้มาก่อนนะครับผมนี่แล้วก็ใส่รู pin นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่สาย8 pin ลงไปนะครับ นี่ครับผม สวยงามครับบอร์ด test นะครับผม แต่ว่ามันอ๋อเดี๋ยวผมต้องหา ตัวค้ำนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่ามันจะ งอกแงกงอกแงกนะครับผมเดี๋ยวไงต้องหาตัวดันนะครับผมตัวมาดันฝั่งนี้ไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวต้องหาตัวดันไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปแล้ว ต่อลองจอนะครับผมเดี๋ยวลองเกมดูนะครับผม ครับผมต่อเรียบร้อยครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู driver กันนะครับผมตัวนี้จะเป็น เข้า Google ก่อนนะครับ RX 470 นะครับนี่เข้า driver เลยนะครับนี่เข้ามา driver นะครับผม แล้วก็ติ๊กตัวนี้นะครับเริ่มลง driver นะครับผม ตัวนี้เป็น Windows 10 นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม นี่ครับสภาพก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวรอลง driver แป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาลองเกมครับ มาลองเกมกันนะครับผมเดี๋ยว ปรับเป็นFull HD นะครับผม ตัวนี้ เล่นเป็นครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวปรับ 1980 นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น off นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปครับเริ่มเกมกันครับ ครับ ประมาณ90เฟรมนะครับผม นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ RX 470 4 จิกนะครับผม อุณหภูมิก็ 66 องศานะครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับ มีแปะร้อยเหมือนกันครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม ก็อยู่เกือบร้อยนะครับผม ก็ใช้ได้ครับ นะครับ ลื่นนะครับก็ถือว่าลื่นนะครับผม ถือว่าโอเคครับนี่ อยู่ประมาณ90เฟรมนะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ครับเดี๋ยวมาดู ครับนี่ผม นี่ครับจะเป็นการกินกระแสนะครับผมอยู่ที่ ประมาณ200 210นะครับผม210 วัตต์นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม ครับ ก็โอเคครับสวยงามครับใช้งานได้ปกตินะครับผม ตรงนี้จะร้อนๆหน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นบอร์ด test นะครับผม ครับ RX 470 นะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ใช้ได้ครับ1,000 กว่าบาท 1,130อยู่ประมาณนี้ครับ